สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็มีหวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันที่ 26 เมษายน 2564 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 26 เมษายนจะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากหวยลาวพัฒนานะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยหวยลาวพัฒนา จับคู่เด่น 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนล่าง เพื่อหาเลขตัวเด่นชุดฟันธง เป็นแนวทางการซื้อสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 22 เมษายน 2564 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวครับ เลขท้าย 4 ตัวออก 9402 ครับ 9402 เลขท้าย 3 ตัวบนออก 402 ครับ 402 3 ตัวบน เลขท้าย 2 ตัวบนออก 02 ครับ 02 2 ตัวบนครับ เลขท้าย 2 ตัวล่างออก 94 ครับ 94 เลขท้าย 2 ตัวล่างครับ นี่คือผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 22 เมษายน 2564 ครับ มาสรุปเลขสูตรที่ได้ลงคลิปไปในงวดวันที่ 22 ครับ ผลการสรุปเลขเด่นนะครับ หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยครับ ถือว่าสลับข้างกันเลยนะครับ สลับข้างกันนะครับ เลขท้ายหลักพันนะครับ หลักพันเลขเด่นนะครับ เลข 9 ไม่มาครับ หลักร้อย หลักร้อย หลักร้อยเลข 4 ไม่มาครับ หลัก 10 หลัก 10 เลข 0 ไม่มาครับ หลักหน่วยเลข 2 เลขหลักหน่วยเลข 2 ไม่มาครับ แต่สลับข้างกันนะครับ ซึ่งออก 94 9402 ครับ สลับข้างกันนะครับ ย้อนหลังครับ 9 หลักหน่วยครับ 4 หลัก 10 ครับ 9402 ครับ 02 นะครับ ในชุด 2 ตัวนะครับ ในชุด 2 ตัว บนนะครับในชุด2ตัวบนก็มาที่94ครับ94เข้าไปชุด2ตัวล่างครับส่วนชุดสรุปเด่นนะครับไม่ตามสูตรนะครับชุดสรุปเด่น 4 1 4 6 9 1 9 6 ไม่ตามสูตรครับส่วนในชุด3ตัวก็ถือว่าหลุดตัวเดียวครับ ในชุดจับคู่นะครับก็คือ0 4 2 0 4 1 แล้วก็0 4 6 นี่หลุดไปนะครับในหลุดไปนี่คือครับในงวดวันที่22นะครับส่วนในชุด2ตัวล่างครับในชุด2ตัวล่างนะครับ ผลการออกสลากชุด2ตัวล่างสลับข้างกันในชุด2ตัวบนครับไม่ตามสูตรครับนี่คือข้อมูลนะครับ ข้อมูลเท่านั้นนะครับสมาชิกที่กำลังติดตามรับชมครับหรือว่า ในชุดสรุปดึงเด่นนะครับสรุปดึงเด่นไม่ตามสูตรนะครับก็ต้องขออภัยกับสมาชิก สูตรหวยบนดินด้วยนะครับ ข้อมูลนี้มีโอกาสผิดพลาดได้นะครับก็มาลุ้นกันนะครับในงวดวันที่26นะครับมาลุ้นกันใหม่ครับในชุดสรุปเลขเด่นงวดประจำวันที่26ก็ผมคำนวณสูตรคิดค้นขึ้นมานะครับคิดค้นแนวทางให้กับสมาชิกได้ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจครับมาดูกันนะครับว่าหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจะได้เลขเด่นอะไรบ้างนะครับ สรุปเลขเด่นนะครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจากการคำนวณสูตรครับ ผมก็ได้นำเลขรางวัล4ตัวหวยลาวพัฒนางวดล่าสุดครับซึ่งออก9402ครับมาคำนวณครับ หลักพันคือเลข9ครับหลักร้อยคือเลข4ครับหลักสิบคือเลข0หลักหน่วยคือเลข2ครับผมได้นำเลข9มาคำนวณหาเลขเด่นหลักพันครับจากสูตรที่คำนวณได้ครับ หลักพันคำนวณได้เลขเด่น4ตัวครับ1 3 6 8ครับได้เลข1เลข3เลข6เลข8ครับ หลักร้อยครับจากการนำเลข4ครับมาคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยได้เลขเด่น4ตัวครับ มีเลข3เลข4เลข8เลข9ครับ3 4 8 9ครับเป็นเลขเด่นหลักร้อยครับ หลัก10นะครับผมนำเลข0ครับมาคำนวณหาเลขเด่นหลัก10ครับจากสูตรที่คำนวณได้นะครับได้เลขเด่น4ตัวครับ มีเลข3เลข4เลข8เลข9ครับ3 4 8 9เป็นเลขเด่นหลัก10ครับและหลักหน่วยครับ จากการนำเลข2มาคำนวณครับเลข2คำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยได้เลขเด่น4ตัวครับมีเลข1เลข3เลข6เลข8ครับ1 3 6 8เป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับนี่คือเลขสูตรที่คำนวณได้ครับหลักพัน หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่26เมษายนนะครับ มาดูการจับคู่ชุด2ตัวบนครับผมนำหลัก10 4ตัวครับ3 4 8 9ครับจับคู่หลักหน่วย4ตัว1 3 6 8ครับจะได้ชุด2ตัว บนดังนี้ครับ3วางหลัก10ครับจากคู่หลักหน่วย4ตัวนะครับจะได้3 1 3 3 3 6 3 8ครับ4วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับจะได้4 1 4 3 4 6 4 8ครับ8วางหลัก10จากคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้8 1 8 3 8 6 8 8ครับ9วางหลัก10จากคู่หลักหน่วย4ตัวนะครับจะได้9 1 9 3 9 6 9 8ครับทั้งหมด16ชุดนะครับใน16ชุดนี้ เลขตัวไหนจะเด่นที่สุดนะครับก็มาดูกันนะครับที่ผมสรุปตัดเด่นให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางครับสมาชิกท่านใดนะครับ ที่มีแนวทางการคิด คำนวณสูตรเด่นได้เลขเด่นหลัก 10 หลักหน่วยครับนำมาเทียบมาชนกันนะครับจะได้ตัวเด่นที่ถูกใจท่านมากที่สุดนะครับส่วนในชุดเด่นครับดึงเด่นจัดให้กับสมาชิกได้ดูนะครับจาก16ชุดนะครับ จาก16ชุดผมก็จะสรุปชุดเด่นให้สมาชิกดูหลัก14ตัวครับ3 4 8 9ครับผมเน้นดึงเลข3ครับ ดึงเลข3นะครับดึงเลข8ครับดึง3กับ8ในตำแหน่งหลัก10นะครับหลักหน่วย4ตัว1 3 6 8ครับ1 3 6 8เน้นไปที่เลข1ครับ1ที่เลข1ดึงเลข6นะครับเน้นเลข1กับเลข6ครับวางตำแหน่งหลักหน่วยครับ ผมนำหลัก10นะครับเลขเด่นหลัก10 2ตัวครับ3กับ8ครับจากคู่กับเลขเด่นหลักหน่วย2ตัว1กับ6ครับจะได้ชุดเด่นนะครับ ชุดเด่น2ตัวบนจาก16ชุดนะครับก็จะเหลืออยู่ที่เด่น4ชุดครับ เด่น4ชุดก็มี3 1 3 6 8 1 8 6ครับ3 1 3 6 8 1และ86ครับใน4ชุดนี้จะมาตามสูตรที่ดึงเด่นหรือไม่ครับหรือจะเด่นอยู่ในกลุ่มนี้ครับ สมาชิกทุกท่านนะครับที่มีแนวทางการคิดคำนวณเลขเด่นหลัก10หลักหน่วยได้ก็นำมาเทียบชนครับจะได้ตัวที่ตรงใจท่านมากที่สุดครับนอกจากชุด4ตัวครับ3 1 3 6 8 1 8 6ที่ผมสรุปให้ความน่าจะเป็นนะครับ ส่วนในชุด3ตัวนะครับชุด3ตัวบนหวยลาวพัฒนาครับ หลักร้อย4ตัวครับ3 4 8 9ครับผมดึงเลข3ครับ ผมดึงเลข3ดึงเลข4ครับดึงเลข3เลข4วางตำแหน่งหลักร้อยครับนำมาจับคู่กับชุดเด่น2ตัว4ชุดครับ3 1 3 6 8 1 8 6ครับจะได้ชุด3ตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับในชุด3ตัวบนหวยลาวพัฒนาครับ3วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบน4ชุดครับจะได้3 3 1 3 3 6 3 8 1 3 8 6ครับ4วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น4ชุดนะครับจะได้4 3 1 4 3 6 4 8 1 4 8 6ครับ4 3 1 4 3 6 4 8 1 4 8 6ครับในชุด3ตัวบนทั้งหมด มี 8 ชุดนะครับใน 8 ชุดนี้ชุดไหนเด่นที่สุดนะครับสมาชิกที่มีหลักแนวทางการคิดก็นำตัวเลขมาตัดนะครับจะได้ตัวที่ตรงใจถูกใจท่านมากที่สุดครับส่วนในชุด 2 ตัวล่างครับในชุด 2 ตัวล่างผมสรุปความน่าจะเป็นให้กับสมาชิกได้ดูครับในชุด 2 ตัวล่างครับก็มีสรุปเด่นไว้ 4 ชุดครับมี 1 3 1 4 6 3 6 4 ครับ 1 3 1 4 6 3 และ 6 4 ครับมาลุ้นกันนะครับว่าจะมาตามสูตรนี้หรือไม่ครับหรือในชุด 2 ตัวล่างครับส่วนชุด 4 ตัวนะครับชุด 4 ตัวหวยลาวพัฒนานะครับในชุด 4 ตัวมาดูด้านหลักพันครับหลักพัน 4 ตัวครับ 1 3 6 8 ครับ 1 3 6 8 ผมก็ดึงเลข 2 ตัวครับเน้นไปที่เลข 1 ครับเน้นไปที่เลข 6 ครับ1เลข 1 กับเลข 6 วางตำแหน่งหลักพันนะครับนำมาจับคู่กับชุดเด่น 3 ตัวบนนะครับชุดเด่น 3 ตัวบนนะครับที่ผมดึงเด่นมานะครับที่ผมดึงเด่นมาจะได้ชุด 4 ตัวดังนี้ครับชุด 4 ตัวหวยลาวพัฒนานะครับในชุด 4 ตัวครับผมสรุปไว้ที่นะครับก็มี 1 วางหลักพันครับจับคู่กับชุดเด่น 3 ตัวดึงเด่นมา 2 ชุดนะครับ3 ชุดครับจะได้ 1 3 8 1 ครับ 1381 แล้วก็ 1386 ครับ 1381 1386 ครับและ 6 วางหลักพันครับนำมาจับคู่กับชุดเด่น 3 ตัวนะครับจะได้ 31 6381 ครับ 6381 ครับส่วน 1 วางหลักพันชุดต่อไปครับในชุด 4 ตัวต่อไปครับเป็น 1481 ครับ 1486 ครับ 1486 และ 6 วางหลักพัน 14 6481 ครับทั้งหมด 6 ชุดนะครับในชุด 4 ตัวมีด้วยกันทั้งหมด 6 ชุดใน 6 ชุดนี้ชุดไหนจะเด่นที่สุดที่ผมสรุปเด่นความน่าจะเป็นให้กับสมาชิกได้ดูครับนี่คือข้อมูลแนวทางนะครับหวยฮานอยครับหวยประทานโทษครับหวยลาวพัฒนานะครับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 26 เมษายน 2564 ครับที่ผมสรุปชุดเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางนะครับส่วนในชุดฟันธงนะครับจากทั้งหมดนะครับที่ลงสรุปเลขเด่นไปนะครับผมก็จะฟันธงให้สมาชิกได้ดูเป็นแนวทางครับในชุดฟันธงชุดเลขเด่น 4 ตัวครับเด่น 4 ตัวก็เน้นไปที่นะครับ1486 ครับชุดรอง 6481 ครับจากทั้งหมดนะครับชุด4 6 4 ตัวครับเน้นไปที่ 86 รองก็1 6 4 8 1ครับ1486นะครับ1486 6481ครับส่วนในชุด3ตัวบนครับ ชุดเด่นเน้นไปที่486ครับชุดรองเน้นไปที่481ครับจะเป็น486หรือจะเป็น481ก็มาลุ้นกันนะครับส่วนในชุด2ตัว บนครับเน้นไปที่86ครับชุดรองไปที่81นะครับ จะเป็น86หรือจะเป็น81นะครับชุดเด่นชุดรองครับส่วนในชุด2ตัวล่างครับชุดเด่นเน้นไปที่14ครับชุดรองเน้นไปที่64ครับจะเป็น14หรือจะเป็น64ก็มาลุ้นกันนะครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในชุดฟันธง4ตัว3ตัว2ตัวบนล่างครับนี่คือข้อมูลแนวทางนะครับ มาดูการสรุปชุดเด่น2ตัวบนล่างกันนะครับสรุปเด่น2ตัวบนล่างหวยลาวพัฒนานะครับ ในชุดเด่นบนล่างครับที่ผมสรุปชุดเน้นนะครับมี31 36 81 86 13 14 63 64นะครับ ทั้งหมด8ชุดนะครับ8ชุดนี้ก็มาจากชุดดึงเด่น ชุดเด่นบนครับ31 36 81 86นะครับ31 36 81 86ครับส่วนชุดดึงเด่นล่างครับ13 14นะครับ13 14 63 64ครับ13 14 63 64ครับทั้งหมด8ชุดนะครับใน8ชุดนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับในชุด2ตัวนะครับในชุด2ตัวบนล่างครับที่ผมสรุปดึงเด่นไว้ ชุดเน้นนะครับชุดเน้น2ตัวนะครับเน้น2ตัว ก็เน้นไปที่86ครับเน้นไปที่86ครับชุด2ตัวนะครับแล้วก็14ครับ มาลุ้นกันนะครับจะเป็น86หรือจะเป็น14ชุดรองก็81ครับชุดรอง81ชุดรองอีกชุดหนึ่งก็คือ64ครับสรุปนะครับจะมี4ชุดครับ ที่เป็นชุดเด่นชุดรองหวยลาวพัฒนาครับในชุด2ตัวบนล่างครับมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ81 86 14และ64ครับจากทั้งหมดรวมแล้ว8ชุดนะครับใน8ชุดนี้ดึงเด่นมาที่4ชุดครับ81 86 14และ64ครับนี่คือข้อมูลแนวทาง หวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่26 เมษายน 2564 นะครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจด้วยนะครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางสูตรที่คำนวณนะครับ คำนวณสูตรเลขเด่นได้ตามสูตรนะครับจะมาตามสูตรที่คำนวณหรือไม่ก็ต้องมา ลุ้นกันนะครับในงวดประจำวันที่ 26 เมษายน 2564 หวยลาวพัฒนาจะเดินตามสูตร นี้หรือไม่ครับ ขอบคุณสมาชิก สูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตร หวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจากสูตรที่คำนวณนะครับหวยลาวพัฒนาก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆมาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 26 เมษายน 2564 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ